ตั้งแต่เปิดไม่ได้เข้าเกมมา2วันแล้วจ้ะโอ้โห <laughs> เห็นภาพซ้ำว่ะ จานพูดอย่างนี้ผมก็ท้อดิ เรามาดูของหน้ากิจกันสักหน่อยไหมก่อนที่เราจะไป เปิดกัน ผมยังไม่ได้ดูแบบจริงๆจังๆเลยนะครับถึงแม้จริงๆก็ดูแล้วแหละตอนทำคลิปแต่ลืมไปแล้วนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10% นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะจากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
ของดีสุดคือแอมขาว นะครับเลดขาวแอมอาวุธอันนี้น่าจะกากแล้วราคาน่าจะไม่แพงนะครับ แล้วก็มอชัยคืออะไรมอไซค์ติด option แอมชุดขั้น high นะครับ แอมอาวุธ high นี่ก็กากนะครับ ลดเวลาอีกทีอ๋อนี่ไงมีการแตกโอเคอยู่นะครับ ก็คิดซะว่าอย่างน้อยเปิดหาการแตกแล้วกันเพราะว่าผม ยังอยากสะสมการแตกไว้ทำคลิปตีบวกอยู่นะครับ ไม่เอายาไม่เอาแคมไฟไม่เอาแบบมันเกิด นะขอเท่านี้ มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ มาคุณผู้ชมผมขอเปิดทีละ20แล้วกันนะครับ ใครต่อกัน เฮ้ย เป็นลางอย่างเงี้ย เป็นโอ้โหเป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง20ไปโป๊ะ คือโทรโข่งมา มันจะมาในสิ่งที่จานไม่อยากได้ <laughs> ที่แม่งเปิดไปด้วยแคมป์ไฟเลยอะ โทรโข่งเปิดมาแบบนี้ โอ้โหโทรโข่งเปิดมาแบบนี้ ไร้ซึ่งวี่แววจริง ที่ผมขอแบบเฮ้ยเลขสวยๆเลขสวยๆ38รอบนี้ โป๊ะ เฮ้ยแหวะเฮ้ยกันแตกโอเคกันแตกเข็มขัด อันนี้โอเค กันแตกเข็มขัด2เส้นเอ้ยโอเคมีแหวนมา1ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยรอบนี้ไม่แย่นะ รอบนี้ผมว่าไม่แย่นะผมมีกันแตกเพิ่มขึ้นนะครับ เอ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าดีเลยนะสำหรับผมอยู่ไหนเนี่ยที่เปิดมา เฮ้ยผมว่าโอเค อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่นะครับเข็มขัดโอ้ยโอเคเลย มา อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้50รวดเลย แต่ขอทอยแต้มสวยๆหน่อย ผมว่า เป็นไปได้ว่ะ เป็นไปได้ว่ะ100กล่องมันเดี๋ยวหลัง stream ผมว่าเฮ้ยดันกิวไม่ลงไม่ลง จูน่าจะด่าพ่อผมนะ จริงๆจูไม่ด่านะครับ จูนิสัยดีนะครับ800อีกทีนึง ปึ๊บมันไม่สวยอะจริงๆตอน800 2อันนี้น่าเปิดแล้วนะ เฮ้ยไป50กล่อง ปึ๊บ บายออฟบายออฟ บายออฟ เงียบกิ๊บไอ้เหี้ยเงียบจริง โอ้โห โอ้ไม่เจ้าเว้ยไม่มีอะไรเลยนะครับเกลือล้วนไม่มีอะไรผสมนะครับ ก็ ประมาณ 100M ได้กันแตกมา2อัน มันก็เท่าทุนไม่มันไม่เท่าทุนก็ไม่ได้อะคุณผู้ชม แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมได้เศษกันแตก แล้วก็กันแตกเข็มขัดเอ้ยผมว่าจริงๆมันน่าเปิดอยู่นะ เพราะว่า <coughs> ถ้าพูดตรงๆอ่ะเนี่ยผมได้กันแตกเพิ่มมาอีก2อัน แล้วเท่ากับว่ามันทำให้ผมมีกันแตกเข็มขัดเป็น12เม็ดนะ ไม่ใช่เป็น9เม็ดนะครับ ผมว่าโอเคอยู่นะ ผมว่ามันก็ได้อยู่นะครับ แต่แค่ไม่เปิดละ เก็บไปตีบวกเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปตีบวกไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ว่าน่าจะมีแหละนะครับ ผมสะสมกันแตกก็เยอะมากแล้ว ช่องเต็มอีก โอเคนะครับ เจ๊ง